สวัสดีครับ อยู่กับผมตั้มตั้มกับช่องทำให้ดูครับ วันนี้นะครับตั้มตั้มมีเทคนิควิธีการแกะถุงลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงขยะครับทรงม้วนๆแบบนี้ แล้วก็ ถุงนี่ก็จะเป็นถุงที่มาจากตามห้างสรรพสินค้าที่เขาขายของสดนะครับ พวกขายหมูขายไก่อะไรนะครับ ก็ปัญหาก็คือ หลายๆคนครับเวลาแกะครับ เวลาไปหยิบมาแล้วมันแกะออกยากครับ ยืนขยี้อยู่เป็นพักๆก็ยังไม่ออก เดี๋ยววันนี้ตั้มตั้มจะมาบอกเทคนิควิธีครับว่าต้องแกะยังไงครับ ครับถุงแบบนี้นะครับ ที่เวลาเราจะแกะเราแกะยากๆแบบนี้ครับ ถูยังไงก็ไม่ออกขยี้ยังไงก็ไม่ออก อาจจะมีบางอันออกง่าย บางอันออกยากครับ ถ้าเราอยู่ที่บ้านนะครับ เราสามารถใช้วิธีนี้ได้ครับ ถ้าเกิดว่าบ้านใครใช้ถุงขยะแบบนี้หรือว่าถุงลักษณะแบบนี้ครับเริ่มดึงออกมาก่อน มาดูเทคนิคกันเลยครับ เทคนิคก็คือถ้าเราอยู่บ้านนะครับ เราสามารถใช้น้ำเปล่าเนี่ยครับ น้ำประปาธรรมดาเนี่ยนะครับ เพียงแค่นิ้วมือของเราครับ เปียกน้ำเราจะสามารถแกะอันนี้ได้ง่ายดายเหลือเกินครับ คือคนละเรื่องเลยครับเนี่ย คือเราจะเอาตรงไหนก็ได้ครับเนี่ยจากตรงกลางก็ได้ เนี่ยเราถูมันก็จะติดกับมือเราครับ ลองดูครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงแบบที่ตามร้านขายหมูขายไก่นะครับ นี่มือเราจุ่มน้ำมาแล้วครับ จุ่มน้ำนิดๆแต่ปัญหาก็คือถ้าเราอยู่บ้านเราใช้วิธีนี้ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราไปตามร้านแล้วจะไปเอาน้ำที่ไหนนี่ครับ เอาไว้ใช้ที่บ้านแล้วกันครับวิธีนี้ เอาไว้แกะถุงขยะครับพวกนี้ครับ เราจะได้ไม่ต้องทะเลาะกับถุงขยะพวกนี้ต่อไปครับ บางทีมันขยี้ไม่ออกครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้ครับได้ครับ ครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ